ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ได้มาหว่านปุ๋ยข้าว มาหว่านปุ๋ยข้าวครับผม นะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย กำลังพ่นปุ๋ย พ่นปุ๋ยใส่ข้าว เนี่ยครับข้าว อันนี้มันบิ้งน้อย บิ้งใหญ่ยังไม่ได้พ่นเลยครับ เนี่ยที่เห็นกำลังเดินพ่นอยู่เนี่ย คือว่าพ่นปุ๋ยใส่ข้าวครับ ไม่มีน้ำหรอก แต่ว่าก็พ่น ไม่มีน้ำหรอกครับ แต่ว่าก็ใส่ ดินชื้นๆเฉยๆ ดินแค่ชื้นๆเปียกๆ เสี่ยงวัดดวงเลยครับผม เสี่ยงวัดดวงใส่เลยนะครับ เห็นไกลๆนู่นเลยครับ ที่ว่ากำลังพ่นปุ๋ยอยู่ ครับผม นี่ครับชีวิตชาวนา ชีวิตชาวนา ชีวิตเกษตรกรครับผม ทำไป ทำไปเรื่อยๆครับ ปีนี้ฝนฟ้าก็ไม่ค่อยอำนวยเนาะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ทำเสี่ยงวัดดวงไปครับผม นะครับ ที่เห็นกำลังเดินอยู่ไกลๆนะครับ ขาวๆ คือว่าพ่นปุ๋ยครับ กำลังพ่นปุ๋ย พ่นปุ๋ยใส่นาข้าว ข้าวก็ไม่ดีแล้วครับเนี่ย ข้าวก็แดงๆเหลืองๆครับผม ข้าวก็แดงๆเหลืองๆ เดี๋ยวลองเอาปุ๋ยมาพ่นมาใส่ดูครับ คอยดูจะเป็นยังไง ฝนก็ไม่ตก น้ำก็ไม่มี แล้วครับ เห็นไกลๆนู่นเลยครับ พอดีเพื่อนกันว่าง ก็เลยมาทำให้นะครับเนาะ ที่เห็นไปไกลๆนู่นเลยครับ ด้านทางหลังนี่ก็เป็นข้าวเหมือนกันครับ นะครับ ทุ่งกว้างที่มองเห็นน่ะ ครับ ทุ่งกว้างที่มองเห็นนั่นแหละครับ นั่นก็ข้าว แต่ว่ายังไม่ได้พ่น ยังไม่ได้ไปพ่นปุ๋ยเลย นี่ช่วงเช้าเลยเอาแค่จุดตรงนี้ก่อน พ่นไปเรื่อยๆนั่นแหละครับผม ชีวิตชาวนาไทย วิถีชีวิตชาวนา ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ